กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ โอเคนะคะ ใครอยากเข้าบ้านเข้าได้อยู่นะทุกคน ก็มีพี่ๆเขาเอ่อ มาขอเข้าอยู่นะคะ เข้าได้อยู่ นึกว่าเข้าไม่บ้านไม่ได้เนาะ มีพี่ๆเมนมานะคะ เก้าศูนย์ หลุด เจ็ดสอง หลุดนะคะ ห้าเก้า หลุด เจ็ดแปด มาตัวเน้นตัวชอบนะคะ หกแปด ใครหลุด แปด เข้านะคะ เจ็ดหนึ่ง นะคะ ใบน้อยมานะคะ วันเกิดน้องสาวโซ่นะน้องสาวโซ่พูดอยู่ สามเก้า หลุดนะคะ เก้าสี่ หลุดเสียดายไม่หลุดเก้า คิดยังไงน้องสาวโซ่ไม่หลุดเก้า เงินหลาย นั่นแหละน้องสาวโซ่บอกต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่จะมาสุดซอยนะคะ สำหรับใบน้อยนะคะ สอง เก้า บวกลบคูณหารนะคะ ได้เบิ้ลสามสิบสาม เนาะ ห้า สี่ นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้ยี่สิบแปด ศูนย์ สาม บวกลบคูณหารนะคะ ได้สามสิบสี่ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น แปด หนึ่ง บวกลบคูณหารนะคะ ได้ ยี่สิบเอ็ด เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวให้รูดไปที่ สามละกันนะคะ สาม สอง กับห้า ขอรูดสามนะคะ มี สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สอง สอง สาม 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 สี่ สี่ สาม สาม ห้า ห้า สาม นะคะ สาม หก หก สาม แล้วก็ สาม เก้า เก้า สาม วันนี้เสาร์อาทิตย์นะคะ แนวทางไม่ค่อยโอนะทุกคน สาม หนึ่ง เบิ้ล สาม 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 สี่ สามศูนย์นะคะ แล้วก็สามเก้าจดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า